เได้รุ้นรับอะไรก็เขาไม่ได้บอกเลยอยากให้เราแบบเซอร์ไพรส์ทีเดียวก็น,น่าจะโก่ไปสักสิบต่อว,วันอุ้ย <c oughs> สาลูาค่ะสาลูกแอบพัวมาไม่ทันอยู่ตอนแรกเลยค่ะจะวิ่งงานเหมือนเดิมเนาะพี่ฟ้าน้อใช่ก็เป็น,น <ๆ S 1> ช่วงแบบสิ้นปีช่วงต่องโงยค่ะวันนี้เรารับไปกี่งาน,น,นวันนี้เป็นงานงานที่สองค่ะเพราะว่างานแรกไปถ่ายแบบว่าซิกเก็ตมาของพรีเซนเตอร์อันเคยวิ่งเยอะสุดกี่งานต่อวันตต้อง บบน่าจะเป็นช่วงที่แบบไปพบสื่อด้วยอะไรอ่า,อา ได้อีะคะบุนในร่างกายเราร่างกายังเหลือตรงไหนไหมคะเหลือคอนแทคเลนส์ค่ะที่บอกว่าเหลือแต่ตาขาวตาดำเรื่องจริงเลยแต่ว่าก็ยังรับได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่มาได้เรื่อยๆเลยค่ะเคยถัมลูกค้าไหมว่าลูกค้าชอบอะไรเราถึงยังไงหรือเราขายเก่งหนูว่าหนูใช้จริงด้วยแหละเวลาแบบเราได้อะไรมาอะไรเงี้ยเราเป็นผับหรือว่าเวลาเขาถ่ายอะไรเงี้ย คือเกินสิทธิ์เขาเรียกว่าเบนฟิตที่ลูกค้าจะได้อะเพราะปกติคือเวลาเราไปไหนมาไหนคือเราก็แบบหยิบมาใช้หยิบอะไรงเงี้ยซึ่งภาพวิดีโอที่มันออกไปมันก็ดูว่าเราใช้เองจริงทุกอย่างอ,อะไรงเไรงี้ยค่ะที่เราได้เป็นการรับงานนี่คือสกีนหนักกว่าเดิแมแน่พอแบบปีช่วงที่ผ่านมาแบบพก็ทีเซ็นเตอร์พวกอะไรเดินกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีมีค่ะ Thank <laughs> you. ว่าเหมือนแบบไม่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 ไมไมไมสมมาตรฐานหรืออะไรก็แต่เหมือนเราอ่ะเราเองเราก็โดนเยอะเหมือนกอ <มา S 1> ันทุกอย่างก็ต้องพุกพิสูจน์ตัวเองกันไปอะ,ะ่งเงี้ยส่วนตัวก็อย่า เนาะเ,เพราะว่าแฟนางามเขาก็คงอยากเห็นอะไรที่เป็นการแข่งขันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการที่แบบว่า,ารู้อยู่แล้วว่าใครจะต้องไอ้นี่นี่อะไรเงี้ยหรือว่าหนูเองหนูก็ยังชอบอยากให้น้องๆพิสูจน์ตเองกันเยอะ ขอบอสผ่อนได้ไหมคุยคอขอบอสออ้จริงๆก็อยากนะจริงๆก็อยากอยากเพราะว่าหนูก็มีแบบเขาเรียกว่า t y ยนางงามที่เราอยากประกวดและอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีแบบว่าอะไรมากขึ้นแบบมากกว่าทุกปีที่เคยดูนางงามให้มันมีความสนุกมากขึ้นหรือเรียลิตี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูค่ะคือแบบมีรายชื่อที่บอสบอกสามสี่คนคือมีเราที่เรา ขอเก็บตังก่อนเชื่อว่าเราก็มีสิทธิ์ที่อนาคตพีบาอาจจะแบบซื้อในกสิทธิทำะไรใดๆก็ไม่แน่ถ้าเราหมดอายุสัญญาไปอาจจะกลับมาในพาร์ทของการเป็นแบบผู้ส่วนก็ไดู้นไทยนะใช่ไหมเพราะเราก็ชอบดูนางงามอยู่เ่าเรียว่าบอรดอินฟ้าก็เป็นความฝันเป็นธุรกิจเพราะว่าจริงๆคือใครที่มาทําตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นทางพีดีเอหรืออะไรเอยสามารถต่อยอดได้หมดเลย เพราะว่าเวลาไปแต่ละจังหวัดก็ถามตลอดเลยว่าแบบถามไปตรงๆว่าแบบขาดทุนไหมได้กําไรไหมคะ